โอ้ โอ้โอ้ โอ้ สายควันด้วยเลยโอ้ไหวไหมเนี่ย โอ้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  โอ้ไม่หมดครับไม่หมดไม่หมดไม่หมดโอ้โห โอ้โหเรียบร้อยไหม โอ้โห ย้ายฝั่งขุดแล้วครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ ยังอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับยังไม่ได้ไปไหนเลย ยังอยู่ที่เดิมครับ ว่าแต่ เอส เค สองร้อยไปไหนเนี่ย โอ้ยังนืดเลยครับ ไหวเปล่า โอ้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  โอ้ไม่หมดครับไม่หมดไม่หมดไม่หมดโอ้โห โอ้โหเรียบร้อยไหม โอ้โห โอ้กำลังดีว่ะ โอ้ โอ้สุดยอดเลยคันนี้ของเสี่ยมิตรนะคันนี้เนี่ย ไม่หมดอีกอะโอ้โหยอมรับเลยครับ อ๋อ ดู เกือบจะหมดแต่ก็ไม่หมดครับไปได้ โอ้ร็อกกี้ร็อกกี้ ก็น่าจะสุดท้ายแล้วครับน่าจะได้พักกันละ เกินเวลาแล้วครับ อัปเดตลงเรื่อยๆครับ บ่อนี้อยู่น่าจะเข้าปีที่สามแล้วบ่อนี้ สามปีแล้ว แล้วอีกสอง สองสามวันก็น่าจะหมด ดินเหลือน้อยแล้วครับ ขึ้นลงกับทีมงานสิบล้อครับ ทางขึ้นเดียวกัน เออพี่ใหญ่พี่ใหญ่ เอา ขายระเบิดบ่ มาดูฝั่งพี่ใหญ่ก่อนครับ ไฮเทคไฮเทค เต็มกล่องเช่นกันครับ โอ้หนืดๆเลยอ่ะ โอ้ สายแบกสายแบก โอ้มีสิบสองล้อด้วย เอา ฝั่งทางนี้ก็ใกล้เต็มแล้วครับ หาย เอส เค สองร้อยเนี่ยน่าจะเก็บแล้วครับน่าน่าจะเก็บแล้วแหละ พอดีไม่มีที่ขุดแล้ว ซับโพแก้วรุ่งเรือง พลังฮิตาชิครับ แต่รถแมคโครนี่ อีกทีมงานหนึ่งนะไม่ใช่ทีมงานเดียวกันครับ ฮิตาชิคันนี้ แต่ไม่ทราบว่าทีมงานจากไหนครับ โอ้สิบสองล้อครับ เก่านอกเก่านอก เอาลุยครับโอ้โหปลายกลวยด้วยโอ้โห โอ้โห โอ้โห สายควันด้วยเลยโอ้ไหวไหมเนี่ย โอ้พ่นหมึกอย่างโหดเลย พลังร็อกครับ ดูทางครับ <laughs> อันนี้คือทางลองลองเฟืองท้ายนะ เฟืองท้ายใครไม่ดีก็รู้งานนี้ มอใหญ่มอใหญ่ มอก๋วยเตี๋ยว ปั๊มสายนะเนี่ย น่าจะสุดบูมครับ ก็ เท่ากับ เท่ากับที่กำหนดไว้ครับความลึก ระดับความลึกก็น่าจะ วัด วัดจากขอบด้านบนก็ สิบเมตรได้นะ แต่ถ้า วัดจากที่ดินเดิมลง ในบ่อดินเดิมลงก็น่าจะ สี่เมตร โดยประมาณนะครับสี่เมตรหน่อยๆ ไกลเต็มแล้วครับ มาดูความแรงของคันนี้ ว่าจะสู้กับดินหนืดๆได้หรือเปล่าเอา ลุยครับ เฮ้ย โอ้โห สบายสบายครับ เยอะ เยอะ ขึ้นแบบนิ่มๆครับ เอาคันสุดท้ายแล้ว ตามด้วยคันนี้ครับ ก็น่าจะ พักแล้วแหละ คอยลุยต่อพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จนะเฉพาะเฉพาะตรงนี้เนี่ยเฉพาะตรงที่ ฮิตาชิยืนแถวเนี้ยน่าจะหมดครับ เหลือไม่กี่เที่ยวไม่ถึงน่าจะไม่ถึงร้อยเที่ยวครับตรงนี้ นิดเดียว โอ้ ต่ำมากเลย น่าจะขึ้น จากสนามบินร้อยเอ็ดครับ แต่งทางก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ชมเรื่อยๆครับ